คนวันนี้นะคะเราพบกับช่อง ไมเนียนอีกแล้วนะคะ พบครั้งแรกนะคะวันนี้นะคะ หนูนะคะ ชื่อไมนะคะ วันนี้จะมาเล่น 3008 กับน้องหงนะคะ น้องของเราเองมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมืดแล้วมืดแล้ว ก่อนที่ SCP จะมา
จ้ามาแล้วค่ะ ครับครับ
โอเคนะคะ นี่น้องเราเองนะคะ ชื่อหงนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เราเป็นพี่น้องกันนะคะ
เก่งๆก็จะเหมือนผู้ชายหน่อยเพราะว่าผมชอบแบบเป็นเบ๊ ดังพูดดังหน่อย ไม่ใช่ด้วย
แป๊บนึงนะคะทุกคนเราจะต้องอยู่นิ่งกันสักแป๊บนะคะ เดี๋ยว SCP มานะคะ จะซวย โอ้ ซวยแล้วแหละค่ะ SCP มาแล้วมา waypoint ไว้มา waypoint
Excuse me, the store is now closed.
Waypoint นะคะ แล้วก็จะมา create waypoint กันนะคะ
The store is now closed. Please exit the building.
โอเคแล้วตอนนี้
บอกแล้วค่ะจุดสีแดง
พากันนะคะ ดีแล้วนะคะ ดีก่อนค่ะ ตอนนี้มา waypoint เราหนีฉันหนีก่อนค่ะ <laughs>
แม้คุณไม่รอดิฉันเลยนะคะ นี่ SCP อยู่
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
เออ
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me,
น้องฝากให้ไหม
the store is now closed. Please exit.
เออ มันมาหาพี่แล้วจะตายจะตายจะตาย
เสื้อพี่ไม้ส้มมาแล้วค่ะตอนนี้
Excuse me,
โอ๊ะ
the store is now
ขึ้นไปนู่นก่อน
หง สลับกัน
พี่ไม้ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ เออขึ้นมาอย่างไรเอ้า
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
จะตายนะทุกคนตายค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราเริ่มใหม่กันได้
Excuse
เราเริ่มใหม่กันได้นะ เท่ากับ นี่เราตายแล้วหนึ่งไม่เป็นไร โอเคนะคะ เดินทางถึงเวลาเดินทางกลับบ้าน เราจะเอากระจกไปให้ที่บ้านนะคะ ร้านค้าของเราจะได้ทำลืมบอกเลยว่า หนูกับน้องหงจะมาทำเป็นร้านนะคะ
ใช่ค่ะ ร้านขายขนมนั่นเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้านขายขนม
เราก็ เดินไป ตรงนู้นกัน ทุกคนเห็นใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนไม่เห็น
ทุกคน ไม่ได้น้องของเรา SCP
อุ้ยนี่ก็โดนเหมือนกัน ขนาดวิ่งอะนะเนี่ย รีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้เก็บอะไรไม่ได้แล้วนะคะ หงเห็นอาหารหน้าบ้านไหมที่ตายอ่ะ
เห็นแต่ว่าตอนนี้อาหารของเต็มอยู่เก็บมาเนี่ย
เดี๋ยววางด้วยล่ะ ตอนเช้าอ่ะ จะได้พวกเราจะได้มีอาหารกันกิน
เรื่องมันจะเช้าเนี่ยไม่มีนาฬิกาให้ดูด้วย
ต้องเติมอ่ะ เติมไหมอ่ะ บ่มี Robux
ว่ามี Robux จะเติมได้ไงล่ะ
ต้องเติม Robux แต่เติมไม่ได้ ใครดูคลิปนี้กรุณาเบาเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการกรี๊ดการอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือ
เพราะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องหงกันนะคะ ว่าน้องหงเป็นไงบ้าง
หงดูหงโดน SCP เหยียบหัวอยู่เนี่ย
ยืนนิ่งๆนะ เพราะถ้าไม่ยืนนิ่งๆอ่ะ
แล้วมาทำเครื่องเสียงนานเลยเอาชีส
เดี๋ยว
ไม่รู้ยังไม่ได้ไปถาม
พี่จะแอบมองอยู่ตรงนี้นะ
ลูกอะไรมีหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่จะโดนเรียกว่าอะไรนะ SCP กัด
อาบน้ำก่อนดีหรือเปล่า
พี่อุตส่าห์เลือดมาขนาดนี้ละ อะไรอ่ะ
อาบน้ำก่อนก็ได้เนาะน่าจะทันอยู่ทันอยู่
มันไม่ใช่เช้าทุกคน
แล้วจะตัวมีหรือเปล่า
SCP ตัวจิ๋ว เดี๋ยว ถ้าทุกคนไม่เห็นก็
เอาลงมาอยู่ นี่ชีสอยู่นี่นะ
กรุณา ไม่เป็นไรหรอก
ชีสอ่ะ
เดี๋ยว ห่างกันอีก 100
อิ่มแล้วไม่ต้องค่ะ
หง ยุงข้างหลัง
มันใช่พี่ไม้ไหมอ่ะ
ตอนนี้นะคะ
เนาะ
ใช่แหละ แต่ว่าแอบก่อน ตอนนี้พี่ขอแอบก่อน ล่อไปที่หงก่อน
ตอนนี้ผมต้องเป็นคนล่อใช่ไหม
ใช่
โอเค
หงอย่าเดินนะ ให้หงยืนอยู่เฉยๆ เพื่อให้ SCP อ่ะ มันไอ้นี่เอาไว้ แอบเดี๋ยวพี่แอบก่อน
ก็บอกแล้วทำไมไม่ทำหลังคา
อุ้ยมันทำไม่ทัน มันต้องทำผนังก่อนไง
มาอ้าวเช้าแล้ว
เอ้ ย เช้าแล้วนะคะทุกคน เย้ โอ
มาแต่เช้าโอ้ยจะปวด
้ย หงมากล่องพยาบาลแล้วนี่กล่องพยาบาล กล่องพยาบาลหง
เดี๋ยว น้องผมขอเก็บตรงนี้ก่อนผมขอ ปิดตรงแถวๆที่เราไม่ค่อยได้ปิด
ปิด ตรงนี้จะเอาเป็นทางเข้าทางออกนะ อีกทางหนึ่งโอเคไหมหง
โอเค
แต่ต้องเป็นทางเข้าที่ปลอดภัยกับ SCP ด้วย ปลอดภัยจากปราศจาก SCP นะคะ อาจจะสว่างไปหรือยังไงก็ขอโทษด้วย
ใช่ วิบ้านเรามีโต๊ะจีนด้วย
ฮะโต๊ะจีน
นี่ไงโต๊ะจีนเก้าอี้จีน
อ๋อโอเค
นี่ไง
อันนี้เก้าอี้จีนเหรอ
เอามาทำเป็นหลังคา
ไปทำเป็นหลังคาปะ
ไม่ใช่เอามาทำเป็นกำแพง
นี่พี่ หลังนี้ไม่มี
ถ้าพูดผิดเมื่อไหร่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ
หลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ เท่ากับเราก็จะจิก
ของบ้านเขาเป็น ของที่เอามาเป็นกำแพง เราต้องทำให้กำแพงมันสูงหน่อยนะไม่งั้น SCP มันจะกระโดดขึ้นมาได้
หลังนี้น่าจะไม่มีคนอยู่นะ ถ้ามีคนอยู่ก็ขอโทษด้วย
ใช่ แต่เราก็ขออยู่ด้วยนะ เข้าใจไหม
คงอยู่ไม่ได้แล้วแหละ หงลองไปดูดิ
SCP
ไม่ใช่ SCP หงก็ดูไม้ที่พี่เอามาดิ
เอามาจากบ้านนั้นมาจากหลังเอามาจาก เฮ้ยไม้ตรงนี้ก็มี
ใช่ไง
ทำไมไม่หยิบ
ก็หยิบจากตรงนั้นก็บอกแล้วไงว่าหยิบจากตรงนู้น ตอนนี้หลังคาเริ่มมีแล้วนะคะ ถือว่าปลอดภัยปราศจาก
ใช่
SCP
ตอนนี้ก็เริ่มทำ โครงบ้านได้ดีอยู่เหมือนกัน เราทำโครงบ้านดีไหมคะทุกคนถ้าดีก็ขอ
ให้ดังหน่อยดังกว่านี้
เนี่ย
ดังกว่าหน่อย ใช้ได้ไหมหลังคา
น่าจะใช้ได้นะ
ก็ถ้ากัน SCP ได้ก็ใช้ได้แหละ เออ
เออ
<laughs>
ไม่ทำให้สะอาดให้เลย
อ่ะ ไม้หายต่อหน้าต่อตา
ก็หงหยิบมาไง
อ๋อ หงหยิบ หงสร้างกำแพงนะ เดี๋ยวพี่สร้างหลังคานิดนึง ถ้าหงสร้างกำแพงเสร็จแล้วก็มาสร้างหลังคากับพี่
โอเค
พอถ้าไม่มีหลังคานะคะ SCP พวกนี้มันร้ายมันกระโดดได้
ถ้าสร้างบ้านไม่สวยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเลย เนาะ
ใช่ ซึ่งมันไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่า ก็ได้อยู่
ใช่ ก็ทำได้อยู่
ไม่ได้ว่าทำไม่ได้นะคะ ก็คือมันแล้วแต่จะออกอะ
เขาบอกว่าแบบไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นไงน้องหงก็รู้ว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน
เราก็จะแปะผนังเข้าไปอีก
หลังคา
นั่นแหละ
อุ้ยเนาะ พี่ฉันนี่
น่าเราผิดกันได้
โถโถโถ คือบ้านเรามีชั้นวางของเยอะเพราะว่าเราจะมาสร้างร้านขายของก็เลย
ใช่ทุกคนก็รู้หมดแล้วนะ
ชั้นวางของก็เลยเยอะหน่อย
ก็จะทำให้คล้ายๆแบบซูเปอร์มาร์เก็ต อุ๊ยอุ๊ยสั่น อยู่ดีๆภาพก็สั่นนะทุกคน
ออกไปได้ เดี๋ยวเก็บของพยาบาลเลย
ไปเอาไม้ดีกว่า
ของเต็มลืม
ของเต็มก็ไปวางจ้ะในบ้าน เราจะได้เอาอาหารชิ้นนั้นอะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ เอามาเป็นชั้นวางของ ค่อยจัดกลางคืนหงกลางคืนอะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราออกไปหาของไม่ได้ เอ๊ะ ออก ออกได้ละ ก่อนจะออกได้ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำแคชเชียร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเช็คก่อนตรงไหนไม่รู้อีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง ก็เหลือแค่หลังคาแล้วก็ตรงผนังนิดนึง นี่หงทำอะไรอะ
จัดของอยู่
ทำไมไม่จัดตอนเช้าอะ ตอนกลางคืนอะ
เอามันก็เก็บคืนนี่ จบละ
เอาแล้วเก็บทำไมอะ วางแล้วก็เก็บ
ก็พี่ไม้บอกว่าตอนกลางคืนค่อยจัด ก็เลยผิด อุ้ยมืดแล้ว
อุ้ยร้านค้าเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นเรามาจัดกัน
อ่ะจัด
เดี๋ยวผมจัดกล่องพยาบาลก่อน
เฮ้ยกล่องพยาบาล หงเดี๋ยวก่อนหงพยาบาลก็จริงแต่ SCP มันอยู่หน้าบ้านเรา กำลังกระโดดกระเด้งกระดึง
รู้ได้ไง
มองดิ
หวีดได้ไหม
จะหวีดก็หวีด
หวีดไม่ได้ หวีดไม่ออก หนูกำลังจะจัด กล่องพยาบาล
แล้วก็จะจัดอาหารนะคะ เรื่องสปาเกตตี้นะคะ ก็จะอยู่ในมุมนี้โซนนี้เลยค่ะ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตู
ปกติอะไรล่ะ ชอบพูด
มุกตลกไง มุกตลก เดี๋ยวข้ามไปกันตอนเช้าเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเกือบเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ที่เราจัดกันเมื่อคืนนะคะ อันนี้ก็สปาเกตตี้ที่น้องหงกำลังจัด ส่วนเราก็จะไปหา ของต่อ มาใส่ชิวนะคะ ชิวเราเยอะมาก เท่ากับของก็ต้องเยอะด้วยนะคะ นี่ เก็บทุกอย่างที่มีโดนัทด้วย นี่ อุ้ยมีน้องหมี ขายหมีด้วยนะ โอเคไหมหง ขายหมีด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่มีเน็ต
อ้าว
ดูดิ หลุดเลย หลุดเลยอ่ะ
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวพารีวิวร้านนะคะ ตอนนี้นะคะร้านเราก็เป็นประมาณนี้ก่อนเนอะ ครั้งหน้าจะสร้างอะไรก็ติดตามชมนะคะ
ไม่มา
ครั้งหน้าจะทำอะไรก็ติดตามชมนะคะ นี่ก็จะเป็น ร้านของเรานะคะ แล้วก็ด้านในก็อาจจะสเปะหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร
น้อง
แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หงหลุดอีกแล้ว
แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นเชลฟ์ว่างๆเปล่าๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย